รู้ไหมว่าความสัมพันธ์กับโรงงานจีนเป็นอะไรที่แพงมากๆแซบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เราไปดีลไปเช็คราคาไปสอบถามสินค้า คุณจะได้ความสัมพันธ์อันนี้มาแซถึงบอกไงว่ามันแพง มันต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสม ถ้าคุณแค่คิดว่าไปดีลไปเช็คราคาแค่นั้นคุณก็จะได้ราคาเหมือนคนอื่นเขา แต่การที่คนที่เริ่มต้นค่ะหรือนักธุรกิจที่อยากจะดีลธุรกิจให้ได้เป็นส่วนหนึ่ง หรือให้ได้ดีลที่ดีที่สุดราคาที่ดีที่สุดมันต้องมีเทคนิคค่ะ แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมในมือทรายถึงมี connection โรงงานเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตาม รวมไปถึงรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของวงในในสินค้าต่างๆ มากมายค่ะ แล้วทรายรวบรวมเทคนิคเหล่านี้ค่ะ ที่จะสอนแล้วก็บอกให้กับนักธุรกิจหรือคนที่อยากจะเริ่มต้นดีลธุรกิจกับจีนค่ะไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้แล้ว เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญแล้วเฉพาะแบรนด์ใหญ่ ๆ เท่านั้นที่เขาใช้กันเพราะว่าเขาจะได้ดีลที่ดีที่สุดค่ะ การที่เราไปดีลเนี่ยแปลว่าเราเจอสินค้าเราอยากได้สินค้าก่อนใคร เราอยากตั้งตัวเองเป็นเจ้าตลาด เราอยากเซตราคาด้วยตัวเราเอง แล้วใช้เทคนิคอันนี้ทั้งหมดที่ไซจะบอก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆดีลดีๆ แบบนี้นะคะไซรวบรวมไว้แล้วอยู่ในอีบุ๊กเล่มนี้ดีลธุรกิจกับจีนแบบมืออาชีพค่ะอีบุ๊กเล่มนี้จะทำให้คุณได้เทคนิคเหมือนคุณบินไปจีนมาแล้ว สิบ รอบค่ะ และถ้าใครเห็นจากคลิปนี้นะคะ สาม ท่านแรกไซมีราคาพิเศษให้ เพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะ at china four trip ค่ะ